วันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมานะครับผมได้รับเงินฟรีนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทเข้าบัญชีของแอป True Money Wallet นะครับซึ่งเป็นแอปเกี่ยวกับการเล่นเกมแล้วก็ไม่ต้องลงทุนนะครับแอปนี้สามารถถอนเงินได้จริงนะครับเป็นแอปอะไรมีวิธีการทำเงินอย่างไรใครสนใจหาเงินเดี๋ยวเราไปรับชมในคลิปวิดีโอนี้กันเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเลยเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับก็เหมือนเดิมเลยคือมาสอนหาเงินออนไลน์ผ่านแอปหาเงินฟรีนะครับ แล้วก็คลิปนี้เป็นการหาเงินเข้าบัญชีของแอป True Money Wallet นะครับ ซึ่งผมก็ได้รับเงินมาเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมนะ วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมนะ ได้รับมาอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทนะครับ ผ่านแอปพลิเคชันหาเงินฟรีเป็นแอปใหม่เหมือนกันทุกคนนะ แอปนี้ก็ผมก็ถอนเงินครั้งแรกนะครับ แล้วก็ตอนนี้เงินเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ใช้เวลาประมาณ สิบถึงสิบห้า วันนะครับ เงินถึงจะเข้ามาของแอปพลิเคชันนี้นะครับผมนะ ในส่วนของช่วงนี้ทุกคนนะมีแอปใหม่เยอะมากเนาะก็เลยนะครับ ไม่ทันรีวิวอัปเดตการรับเงินการถอนเงินของแอปเก่าๆทุกคนนะก็เลยนะครับทำคลิปนะหลังจากนี้ก็จะปมกันแล้วเนาะแล้วก็จะเว้นวรรคในส่วนของเว้นเนาะในส่วนของแอปหาเงินใหม่ๆที่เพิ่งเข้ามาเนาะเดี๋ยวทุกคนจะเออไม่ทันเล่นแล้วกันเนาะโอเคทุกคนนะครับก็แอปใหม่ในวันนี้นะครับมีชื่อว่าแอปอ่า Pocket Prize Box อันนี้เลยทุกคนนะ Pocket Prize Box อันนี้เลยทุกคนนะก็กดเข้าไปนะครับลิงก์การดาวน์โหลดอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับสามารถกดลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปนี้แล้วก็ทำการติดตั้งดาวน์โหลดได้เลยนะครับผมนะ ในส่วนของการถอนเงินนะครับก็ นี่ทุกคนนะก็เขาเขียนไว้เลยประมาณ สามถึงสิบห้า วันนะเงินถึงจะเข้ามาผมถอนเงินวันที่ เก้า นะครับเงินเข้ามาวันที่ ยี่สิบสอง นะครับหนึ่งร้อยสามสิบ บาทนะครับเรียบร้อยแล้วเงินเข้ามาแล้วนะครับผมนะมีช่องทางการรับเงินผ่าน PayPal ผ่าน GCash ผ่าน Payeer Dana ที อาร์ เอ็กซ์ True Money แล้วก็ เอ ไอ อาร์ ที เอ็ม นั่นเองนะครับผมนะตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับนะถ้าว่าใครจะถอนที่ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทนะผมต้องบอกเลยนะว่าต้องใช้คะแนนอยู่ที่ ห้าหมื่น คะแนนนะครับแล้วก็ ห้าสิบ บาท สองหมื่น คะแนนแล้วก็ สิบสี่ บาทก็ หกพันห้าร้อย คะแนนด้วยกันตรงนี้นะครับผมนะการหาเงินก็คือนะครับอ่ะมาเริ่มเลยทุกคนนะการเล่นเกมก่อนแล้วกันเนาะเป็นการเล่นเกมนะครับผมนะเกมง่ายๆทุกคนนะเป็นเกมเกี่ยวกับการอัปเกรดนะในส่วนของ monster นั่นเองนะครับผมนะเราก็อัปเกรด monster ได้เลยนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับ monster ของผมที่เลเวลสูงก็คือ monster เลเวลเจ็ดนั่นเองนะครับวิธีการก็นะเราก็ไปหาซื้อ monster นะมาอัปเกรดเลยนะครับตอนนี้ก็ขอซื้อเลเวลสองให้หมดก่อนเนาะ อ่าไม่มีพื้นที่ในการว่างเนาะเราก็ทำการผสม monster ทุกคนนะ แบบนี้เลยทุกคนนะมันเป็นเกมไม่ยากทุกคนนะ เออผสมแบบนี้เลยนะครับ มันจะ delay หน่อยนะครับในส่วนของเกมนี้นะ อ่าเลเวลหนึ่งก็มาทุกคนนะเลเวลหนึ่งก็คือสีนี้ผมจะ เลเวลหนึ่งนะผมจะไม่ซื้อแล้วกันเนาะคือผมจะผมจะทำการลบทิ้งเลยนะครับถ้าเป็นเลเวลหนึ่งนะแต่มันมันมันก็มันก็ได้ราคาอยู่แหละเนาะ เออเลเวลหนึ่งเยอะเกินไปทุกคนนะผมซื้อเลเวลสองแล้วกันแล้วก็เลเวลสามก็คือว่าเราต้องทำการดูวิดีโอนะครับแล้วก็เลเวลอื่นๆก็คือต้องซื้อด้วยเพชรนะครับผม อ่าผสมแบบนี้เรื่อยๆเลยทุกคนนะตอนนี้ก็เป็นเลเวลสี่นะครับ แล้วก็เลเวลห้าเลเวลหกนะครับนี่ทุกคนได้เห็นไหมแป๊บเดียวเองทุกคนนะก็ขึ้นเลเวลหกแล้วนะครับผม อ่าพื้นที่เต็มนะครับ ผสมกันเลยนี่ทุกคนนะ นี่นะครับเลเวลสี่นะ แล้วก็เลเวลห้าต่อทุกคนอ่านี่ทุกคนนะ เดี๋ยวคือถ้าได้เลเวลหกนะเราก็สามารถขึ้นเป็นเลเวลใหม่แล้วทุกคนนะหนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่งอ่าไม่พอทุกคน นี่ตามนี้เลยนะครับนี่ทุกคนเป็นสี่แล้วนะ แล้วก็ขอเลเวลสามหนึ่งอันนะครับผมอ่ะเลเวลสอง นี่นะครับแล้วก็ปั๊บปั๊บนะครับนี่นะครับผมอ่าเอาวันนี้เลเวลสามเลยเนาะ ปัดเลยเลยนะครับนี่นะ สังเกตดีๆทุกคนนะปัดนะเลเวลเจ็ดนะนี่ทุกคนนะพอขึ้นเลเวลแปดทุกคน เราก็จะได้รับเหรียญนะอันนี้คือการหาเงินจากการที่เราเล่นเกมนะครับ <coughs> ซึ่งเลเวลแปดตรงนี้นะเราก็จะได้อยู่ที่สี่สิบเหรียญนะครับแต่ว่าผมแนะนำเลยนะก็คือให้เรากดคูณสองแล้วก็จะได้ไปแปดสิบเหรียญเพราะว่าเหรียญมันเริ่มหายากนะถ้าเรายิ่งเล่นนะเราก็จะเริ่มได้เหรียญน้อยลงนั่นเองนะครับฉะนั้นก็แนะนำให้เรากดคูณสองได้เลยนะครับแล้วก็ดูวิดีโอไปหนึ่งวิดีโอนะครับ โอเคทุกคนนะผมนะตอนนี้ก็ได้มาแล้วอยู่ด้วยกันนะแปดสิบเหรียญด้วยกันตรงนี้นะครับผมนะก็ก็กดคำว่าโอเคไปนะครับผมนะก็ที่เหลือก็คือเล่นเกมต่อไปก็คือเป็นการอัปเกรดเหมือนเดิมเลยทุกคนนะครับผมนะ แต่ว่าตรงนี้ทุกคนเดี๋ยวผมขออนุญาตไปซื้อพิษดีกว่านะตอนนี้ก็มีเงิน มีเหรียญอยู่พอสมควรนะก็คือไปซื้อพิษเลเวลสามเลยนะครับผม มันจะคุ้มกว่านะคือมันจะทำการอัปเกรดได้เร็วกว่านะครับผม อ่าก็นี่ก็คือเป็นสี่นะครับ ห้านะครับผม นี่ทุกคนนะก็ เป็นห้าแล้วก็หกนะครับดูสิมันไวมากทุกคนนะ ก็เราก็ไปซื้อต่อนะครับแต่ถ้าเราอยากทำการ ดูวิดีโอก็ได้นะครับแต่ว่าดูวิดีโออาจจะนานกว่าเนาะแต่ว่ามันก็ไม่ต้องเสียในส่วนของเหรียญของเราเนาะก็จะได้แบบว่าเป็นเป็นตัวฟรีแหละนะครับผมก็คือจะได้เป็นตัวฟรีเข้ามานะครับ นี่ทุกคนนะก็ แต่ว่าผมผมผมเป็นสายที่ว่าชอบอะไรเร็วๆหน่อยทุกคนนะ เออนะครับก็ตามนี้เลยนะใครที่ จะดูวิดีโอก็ดูได้นี่ทุกคนเห็นไหมเลเวลเจ็ดแล้วทุกคนนะแป๊บเดียวเองนะครับก็เลเวลเจ็ดแล้วทุกคน อ่าแล้วก็ซื้อต่อไปได้นะครับอ่านี่ทุกคน ซื้อมั่วๆก็ได้นะครับอ่านี่ก็เป็นเลเวลห้านะครับ นี่ทุกคนนะก็เป็นเลเวลสองนะ สาม สี่ อ่าดูสิเป็นเลเวลหกแล้วทุกคนเห็นไหมอ่าแป๊บเดียวเองนะครับ นี่นะครับก็เลเวลสอง สอง ก็เป็นสามนะครับสามก็คือเป็นสี่ สี่คือเป็นห้านี่ทุกคนนะก็ถ้าเรานะครับสามารถที่จะหาเลเวลห้าได้อีกตัวหนึ่งก็จบเพทุกคนนะคือสามารถที่จะ อ่าอัพเลเวลแล้วทุกคนนะอ่าถ้าว่ามันเด้งวิดีโอแบบนี้ก็ไม่ต้องตกใจอะไรก็คือว่าดูวิดีโอให้จบแล้วก็ ทำการกดกากบาทนะครับประเดี๋ยวเนาะ นี่ทุกคนนะก็ประมาณนี้เลยนะครับอ่ากดกากบาทปิดไปนะครับผมแล้วก็เล่นต่อไปได้เลยนะครับผม อ่าทีนี้นะครับเลเวลสามมาแล้วนะครับเลเวลสี่นะครับนี่ ห้านะครับอ่าเห็นไหม ก็เป็นหก เจ็ด แปดทุกคนนะตอนนี้ก็คืออัปเกรดได้เลยเนาะ อ่าแต่ว่านี่คือผมขอเล่นก่อนนะคือประมาณนั้นก็คือว่าขออัพเลเวล ก่อนนะเดี๋ยวเราจะทำการ จะทำการอ่าอัพเป็นเลเวลเก้าทุกคนนะนี่ทุกคนเห็นไหมอ่าง่ายๆทุกคนนะก็คือเป็นเลเวลหกแล้วทุกคนนะ อันนี้ก็หกเหมือนกันทุกคนเห็นไหมอ่า พาร์ท เลเวลสามนะครับอ่าสี่ นี่ ก็เป็นห้านะครับผมนะเออ สองอีกตัวหนึ่งอ่านี่อันนี้อันนี้ได้ตัวสี่นะครับนี่ทุกคนประมาณนี้เลยเนาะเราก็นะครับผมสามารถที่ไปอัปเกรดได้เรื่อยๆนะครับอันนี้คืออัปเกรดเป็นเลเวลเจ็ดใช่ไหมแปดใช่ไหม แล้วก็เก้าทุกคนเห็นไหม นี่ทุกคนนะว่าเก้าก็จะได้มาอยู่ที่ห้าสิบเหรียญนะครับถ้าหากว่ามันให้ดูวิดีโอเหมือนเดิมก็ดูวิดีโอให้จบนะครับอันนี้ประมาณแปดวินาทีเองทุกคนนะก็ดูให้จบทุกคนนะ อ่าเรียบร้อยทุกคนกดกากบาทปิดไปเลยนะครับผมอ่าอันนี้ก็เหมือนเดิมเลยคือกดคูณสองไปแล้วก็ดูวิดีโอไปหนึ่งวิดีโอน่าจะได้ประมาณหนึ่งร้อยเหรียญด้วยกันตรงนี้นะครับ เรียบร้อยทุกคนนั่นได้มาอยู่ที่หนึ่งร้อยเหรียญแล้วทุกคนนะครับก็แค่นี้ทุกคนแล้วก็อัปเกรดไปเรื่อยๆเนาะตอนนี้ก็นะครับเป็นการหาเงินจากการเล่นเกมต่อมาก็คือจากการที่เราเช็คอินนะครับจะได้อยู่ที่สามสิบเหรียญนะครับกดเช็คอิน now แล้วก็ดูวิดีโอไปหนึ่งวิดีโอความยาวประมาณสามสิบวินาทีนะครับ โอเคทุกคนนั่นนี่คือการที่เราเช็คอินนะครับแล้วก็ได้มาอยู่ที่สามสิบเหรียญนะครับตรงนี้เนาะ ต่อมาทุกคนนะครับผมนั่นก็คือเป็นในส่วนของการ lucky box หรือประมาณเป็นการเปิดบล็อกทุกคนนะว่าเราเปิดบล็อกนี้หรือเปิดหีบสมบัตินี้จะได้รับเหรียญหรือจะได้รับเพชรนะครับผมนะก็ทุกครั้งที่เราจะเปิดบล็อกนั้นคือต้องดูวิดีโอไปหนึ่งวิดีโอแล้วก็ต่อมาคือ spin ทุกคนนะเป็นการหมุน spin นะครับทุกๆครั้งที่เราจะ spin นั้นก็คือต้องดูวิดีโอเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็จะได้รับเหรียญด้วยนั่นเองนะครับผมนะแล้วก็นะครับไม่มีแล้วคือมีแค่ การจอยหรือการแนะนำเพื่อนตรงนี้นะครับถามว่าเราจะแนะนำก็ทำการกด invite friend นะครับแล้วก็ไปแชร์ตรงนี้ได้เลยนะครับอ่าแล้วก็เราก็สามารถใส่รหัสเชิญที่ได้ที่คำว่า input friend code ตรงนี้ได้เลยนะครับผมนะก็กด confirm ไปนะครับผมนะประมาณนี้เลยนะครับผมนะก็ถามเพื่อนๆคนไหนที่สนใจแอปหาเงินฟรีแอปนี้นะครับก็สามารถไปดาวน์โหลดได้เลยนะครับทำฟรีไม่ต้องลงทุนนะครับผมนะการถอนเงินนะก็คือมาที่ตัว P หรือ PayPal ตรงนี้นะครับแล้วก็ เลือกเลยว่าเราจะถอนเงินไปเท่าไหร่นะครับ ก็คือ True Money ก็ถ้า หนึ่งร้อย อ่า สามสิบ บาท ก็คือต้องใช้ ห้าหมื่น เหรียญแล้วก็ให้เราใส่เบอร์ True Money Wallet ของเราที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ จากนั้นนะให้เรากดคำว่า Redeem Now ตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็กด Confirm ไปนะครับ จากนั้นก็รอประมาณ สามถึงสิบห้า วันนะครับอินชาอัลลอฮ์เงินจะเข้ามาตรงนี้นะครับ ผมนะก็ถามเพื่อนๆคนไหนที่ สามารถที่จะหาเงินได้จากแอปนี้ แล้วก็ถอนเงินได้แล้วนะครับ ก็ช่วยคอมเมนต์บอกกันหน่อยใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ